ผมก่อนครับ
ผมดุ๊กดิ๊กมือกีตาร์ครับ
ผมเป้ครับตีกลองครับผมจิโก้เล่นเบสครับ ผมปอดร้องนำครับผมไปมันกันครับกับพวกเราวง
เนม
เนมค่ะ
เย่เย่เย่ฟังไปได้ฟังไปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแนวนี้ทุกคนไม่เคยได้ยินแน่นอนช่วยกันร้องใครร้องได้เย่ Break down เออเออเต็มที่เต็มที่เต็มที่ใครไม่ม่วนเขาม่วน หันมามอง เก็บเฟิร์กัน มันเห็นว่าตัวฉัน ก็มีความหมาย อยากมอง ลึกลงไป ในสายตาฉัน มันทำให้หัวใจ เธอหวั่นไหว แค่อยากรู้ เธอคิดอยู่ไหม Take it out อยากเธอ ความเป็นไป จับมือ แล้วพาเธอเข้าสู่ความฝัน คืนและทุกวัน ต้องมีความหมาย อยากให้ใคร มากระซิบ เธอที่ข้างหู ให้รู้ ว่าฉัน รักเธอแค่ไหน แค่อยาก ไม่ชอบทำไมก็น่ารักทำไมก็น่าก็ไม่แค่จะเปิดใจก็จะให้ให้ตลอดกาล Come back to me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  ไม่ชอบทำไมก็น่ารักทำไมก็น่าก็ไม่แค่จะเปิดใจก็จะให้ให้ตลอดกาล Come back to me Come back to me Come back to me กูแบกความรักมาเป็นกระสอบกูจะหอบมาเป็นพันไม่มีพื้นที่จะเหลือเลยกูอยู่ตรงใจเรื่องเลวร้ายมันยกแค่รอเหมือนลูกที่นอนหลับอยู่บนกลางฟอร์ไม่เพียงพายแต่กระซิบก็บอก กูจะลาไม่กันลอกกันบางที่อยากจะบอกมันจะสร้างไป Yeah แนวนี้ ที่บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะฮะเรียกว่าแนวดูครับผม เย้ดูแม่ชาเฮ้ย ร้องทำไมกันน่ารักทำไมกันน่าก็ไม่เคยจะเปิดใจคุณจะหายไปตลอดกาล Come back to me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  ชอบทำไมกันน่า Yeah yeah It's so like that wow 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 Yeah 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 ดีเว้ย Yeah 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 อ่ะอ่ะเพลงแรกจบไปแล้วกับพวกเราวงเนมนะฮะเพลงต่อไปเป็นเพลงแล้วครับไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ขอขอบคุณ Music Got Talent ครับกับกรรมการสามท่านขอบคุณมากครับปรบมือให้ดังๆอีกครั้งครับโอ้โหโอ้โหเย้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  Let's go let's go เพลงต่อไปชื่อว่าเพลง Great revolution เย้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 เฮ้ยเป็น my style ของตัวเองนี่แหละดีที่สุดใช่ไหมทุกคนสกิดาสกิดาสกิดาเฮ้ย อาจจะไม่อยากจะไม่อยากไม่อยากเยอะ เย้ เกิดมาลุ้นกัน ว้าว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  One day วันหนึ่งเสียงก่อนที่มันเป็นของคนที่ก้มหน้าฟังก่อนผลงานที่ไม่มีใครเห็นด้วยกับความฝันที่ไม่สนต้องกล้าที่จะจับผิดมีแต่คนจะจับผิดระหว่างไม่ชินแล้วกับผลงานของมึงอะสับสนกูสับสนในปัจจุบันที่ความคิดเห็นต่างกันถ้ามันจะทำได้ จะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนไปก็ออกไปความคิดแนวคิดว่า อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวคำพูดใคร เราจะทำเราจะทำมันต่อไป ปฏิวัติปฏิวัติประเทศไทยความคิดเพียงพอและความคิดแต่คำพูดไม่จากสังคมเรียกความว่าโลกสวยถึงมันไม่ได้แต่ว่าไม่ได้โลกไทยนั่นแหละ ผิด ต่อย ต่อยว่า ต้องใช้ความคิดเอากดสมองสักนิดไม่เก่งกับปากแต่ไม่ทำ เย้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  วัยรุ่นเชียงใหม่ขอเสียงดังๆอีกรอบ จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็ออกไป อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว พวกเราจะทำเราจะทำต่อไป ปฏิวัติปฏิวัติประเทศไทย เย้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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอให้ทุกคนรักษาไม้สไลด์ของทุกคนไว้แล้วกันนะฮะ Yeah ทำอะไรไม่เหมือนใครตั้งใจที่อยากจะทำรู้กันนี่แหละแฟน revolution ต้องมาหลายปีต้องมาหลายทีนี่แหละคือบทสไตล์ของพวกฉันอย่าไปเครียดอย่าไปห่วงให้มากมายชีวิตคนเราไม่ได้ก็ตายอย่าต้องใช้อารมณ์ร้ายทำร้ายใจร้ายใส่บ้าน Do you think we can fly? But do you think we can fly? Do you think we can fly? Well, I do, I do. Yeah, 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 yeah. กันที ว้าวเราทำตามกันไปโอ้ช่วยกันครับ พอกันที เราทำตามกันไป Get down เอาพอกันทีพอกันทีพอกันทีเออเอาเลิกทำตามกันไป พอกันทีทุกคนสุดยอดมากโอ้ เลิกทำตามกันไป Revolution Revolution Yeah, yeah, yeah. Stop it, fucking stop it, shut up. Stop it, fucking stop it, shut up. Stop it, fucking shut it, shut up. Stop it, fucking stop it, shut up. What? Let, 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 let. Revolution. Yeah, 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 yeah. Come on, come on. Yeah.
ค่ะ เนมนะคะ มันไหมคะ ยืนอยู่ข้างหลังนี่มันมากเลย เคี้ยวข้าวมันมากเลย เพิ่งได้กินข้าวนะเชิญน้องๆด้านหน้าเลยนะคะ เหนื่อยอยู่นะคะ ขอเวลาสองวิ ขอเชิญเนมด้านหน้าค่ะ เมื่อกี้เห็นมีแวบๆตกลงไปข้างล่างด้วย ยังดีอยู่ไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวขอดูยังดีอยู่นะ โอ้โหมาแบบนี้ The Mask เลยทีเดียว ร้อนไหมคะ โอเคค่ะ คุณครูปูอาดค่ะ พี่อยากรู้เป็นของจริงไหม หลายบาทมาก
ของจริงของจริง
ค่ะ ก็เพลินมากเลยนะคะ ดูแทบจะละสายตาไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคอนเสิร์ตครูโอปอแล้วก็นักร้องนำครูโอปอออกมาเต้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> คงจะแปลกน่าดูเลย ก็ ติอย่างเดียวนะคะ คือทำยังไงก็ได้ให้เสียงนักร้องได้ยินชัดกว่านี้อีกนิดนึง <laughs> อย่างอื่นนี่ขอชมว่าสุดยอดค่ะท่านนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอปอค่ะ
เอ่อสองเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งเองเลยใช่ไหมครับ ก็ขอสนับสนุนนะครับรีบไปอัดกันเลยนะครับอัดเสียงมาเลยเพลงนี้เนี่ย คิดว่าโดนแน่เอาเอาไปออกลองออกตามวิทยุให้คนได้ฟังให้คนน่าจะชอบนะครับถึงแม้จะฟังไม่รู้เรื่องแต่มันมันดีนะครับ
ชอบตรงนี้นะคุณนรเทพค่ะ
ครับเอ่อส่วนตัวชอบมากนะครับ รู้สึกเป็นวงที่มีพลังทุกคน ผมว่าเวทีเล็กไปสำหรับนักร้องด้วยซ้ำไป น่าจะกว้างกว่านี้ หน้ากากชอบมากนะครับ เป็นไปได้ว่าคนจะจำคุณได้เพราะคุณใส่หน้ากากเนี่ยแหละ แต่ว่า เวลาร้องประสานจะทำไงอ่ะ มันมันได้ยินป่ะ อ๋อเมื่อกี้เห็นอยู่เอาใหม่ โอเค มีเรื่องหนึ่งครับที่จะฝากไว้คือวงสามชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกีตาร์เนี่ยสำคัญมาก เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ใช่ไหมครับวันหลังก่อนขึ้นเวทีพยายามเช็คไอ้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าให้มันเกิดปัญหาน้อยที่สุด เพราะว่าคุณติดขัดปั๊บเนี่ยไม่มีมือกีตาร์อีกคนที่มาช่วย พอติดขัดปั๊บคราวนี้มันจะกลายเป็นว่าตรงนั้นนะโบไปเลย อาจจะเป็นเรื่องของสายแจ็คเชื่อมระหว่างสต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช็คมาก่อนขึ้นเวทีก็ดีนะครับ ส่วนใหญ่ที่เหลือดีแล้วครับ ชอบมากน่าจะเล่นอีกด้วยซ้ำไป ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ พี่ขออีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ตีลังกาลงทางนี้ได้ไหมคะ อันนี้พี่ทำได้ ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกทีกับเนมค่ะ ชื่อวงนี้